ท่ญญานสาธุชนธุ์บริษัททั้งหลายและพระโยโคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะขอนำเอาเรื่องของพระจักรุบาลซึ่งเป็นบุคคลตัวอย่างในการปฏิบัติสมณธรรมมาแนะนำและเล่ากัาสู่กันฟังเพื่อเป็นปฏิบัติธาที่ท่านยึดได้ยึดถือปฏิบัติ ก็ขอต่อเรื่องเลยทีเดียวเพราะว่าสำหรับพระมาหาบาลคำว่ามาหาบานลนึกว,ว่าจากุบาลน,นี่เป็นองค์เดียวกันมาหาบาลคือเป็นพี่จุลบาลเป็นน้องทีหลังต่อมาในตาท่านเสียทางพระพุทธศาสนาจะให้นามว่าจากุบาลให้กล่าวถึงน้ำใจของท่านมาหาบาลผู้เป็นพี่ ว่าในขณะที่ท่านเป็นลานน้องชายตามพระพุทธดีกาขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วปรากฏว่าน้องชายคัดค้ายด้วยท่านเป็นลูกของมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์มากน้องชายเตือนว่าพีทรัพย์ส,สมบัติของเรามี ท่านจะบำเพ็ญกุศลบุญญยราศีนั่นทรัพย์สมบัติของเราก็ถมไปไม่จำเป็นที่จะต้องบวชสำหรับท่านพี่ก็ยืนยันว่าการบวชเมื่อภายแก่คือว่าน้องชายบอกว่าเวลานี้ยังหนุ่มอยู่แต่เมื่อแก่ๆจึงให้บวชพี่ชายก็ยืนยันว่าตามธรรมดาคนแก่มือและเท้ามันไม่ตามใจตน ร่างกายก็สุดโทรมไปเพราะำนาพันชาราเรียแรงก็ไม่มีเส้นแล้วจะมีประโยชน์อะไรในการไปพุทธปรมจัน์เป็นอันว่าท่านน้องชายเห็นพี่ชายไม่ยอมเชื่อฟังก็ร้องไห้ได้แต่ว่าน้ำตาของน้องชายไม่มีความหมายได้แท่คิดว่าทรัพย์ทั้งหลายก็ดีบุตรพันญายก็ดี เมื่อเวลาที่ตนตายไปแล้วนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะตามไปได้มีแต่น้ำใจเท่านั้นที่ไปสู่ปรโลกไปสวยผลความสุขหรือสวยผลผลของความทุกข์เป็นอันว่าอารมณ์เบื้องตนของท่านเป็นอารมณ์ของพระอระหันต์เห็ยนว่า,ส,าวสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตที่เป็นสมบัติของท่านนั้นไม่มีความหมาย ร่างกายไม่มีความหมายที่น้องญาติรูปบุตรปัญญาไม่มีความหมายเป็นอันว่าท่านตัดสินใจแล้วทั้งๆท,ที่น้องชายกำลังร้องไห้ยอยู่ท่านก็หลีกไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมครูขออุปสมบทบรรพชาแต่การอุปสมบทบรรพชาในตอนนี้ คงจะเป็นหลังจากพระราธาพรามมาแล้วเราะว่าในสมัยเมื่อพระราธาพรามบวชองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บอกสั่งให้ประสารีบุตรเป็นพระอุปชาบทพระราธาพรามเป็นองคแรกที่เรียกกันว่าติสระนคหนุปสสมัทาขอโทษไม่ใช่ติสระนคหนุปสมทัท,มสาสมทาที่เรียกว่ายติจตุธกรรม ว่าการบวชจะมีมาในสามแบบด้วยกันเพื่อในตอนต้นมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาใหม่ๆตอนนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรยยังไม่ทรงอนุญาตธรรมดารัสงอุปสมบทท่านที่มีศรัทธาได้องค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงอุปสมบทในเองเรียกว่าเอหิคือขปสมัทา เรื่องใช้วิธีง่ายๆเมื่อคนเขาต้องการจะบวชท่ขากล่าวว่าท่านจงเป็นพิสุมาเถิดเพียงเท่านี้ท่านผู้นั้นก็ชื่อว่าสําเร็จการบวชต่อมาเมื่อประกาศพรศาสนามากขึ้นมีบรรดาพระอาหารหันต์มากขึ้นแยกย้ายกันไปประกาศพรศาสนามีชาวบ,บ้านเลื่อมใสกันมากที่เขาอุปสมบทบรรพชา บรรดาพระท่างหลายก็ต้องพามาเฝ้าพระพุทธเจ้าในแดนไกลองค์สมเด็จพระจอมไตรหิ้งความลำบากในขอน้อนี้สมเด็ดจเะชินาสียังได้มีพระพุทธดีกาอนุญาตธรรมดาพระสงฆ์ท่านหล,ลายรับให้การอุปสมบทได้เรียกว่าติสาณะคณุข,ขมนุปสัสมทาิเอเข้าถึงไตรสราณาคม วิธทีที่ปฏิบัติก็คือให้นั่งกระยองพนมมือว่าน้าโมสามจบแล้วก็ว่าพุทธังสรังกชามิข้าปเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึง่งธ้าม,มังสระังกชามิข้าปเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึง่งสังคังสระังกชามิข้าปเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึง่งเท่านี้ก็ชื่อว่าเป็นการสําเร็จการบวช ต่อมาเมื่อสมัยราธาพรามมีความเริ่อมใสข้าขเจบวบทองค์สมเด็จโตสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นประโยชน์ใหญ่ว่าควรจะเป็นกิจของสงฆ์ยังมีพระพุทธบัญชาให้ภาษารีบุบรเป็นอุปชาบวชพ,พระราธบรามเป็นองค์แรกซึ่งมีพระสงฆ์อยู่นานดับเป็นเนียกว่าเป็นผู้รับรองมีธรรมวาจาจารย์มีอนุสาวานาจารย์มีผ่านดับ แล้วก็สสดยติกรรมสี่วรระที่เรียกว่าที่เรียกีเรียกว่ายาติจตุธกรรมคือยติสี่หนึสำหรับพระจักขุมบาลน,นี้ก็ชื่อว่าเป็นการบรรพชาในด้านนี้เหมือนกันเป็นนั้นว่าเมื่อท่านหมดแล้วก็ได้อยู่ในสำนักของครูบาอาจารย์แล้วประชารหัาปัญษา,า,า,านิสัยมุตตะ คือมีความมีความรู้พอควรพอที่จะรักษาตัวรอดได้ก็ออกจากสำนักของอาจารย์ได้แต่ถ้าว่าห้าปรญสาแล้วยังมีความรู้เอาตัวรอดไม่ได้ก็ยังไม่ถือ่ว่าเป็นนิสัยมุตตกะคือเป็นพ้นจากการควบคุมระชาอาจารย์เป็นอันว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัตดิดีปฏิบัติชอบ สมคนที่หลีกเล่นไปอยู่แต่พูดเดียวได้อุปชาอาจารย์กินได้โุมัติขั้นเมื่อประวารณาเป็นสาแลา้วคือ <t> เป็นสาที่ห้าเมาออกป <t> เป็นสา,า,ออสา,าปวารณา <t> แล้วคําว่าประวารณาก็หม,มนนายความมอบหมายสึ่งอะไรกันว่าท่านทั้งหลายเห็นอยู่ก็ดีได้ฟังอยู่ก็ดีได้นนย,นนยินก็ดี สังคำพันติปวารมิทิเทนวาสุเตนวาไปสังกายวาวาทันตุมังอายสมันตวนุกัมปังอุปาทายะซึ่งแปลง่ายๆว่าทันเหงุดีได้ยินได้ฟังคนดีรังเกจคนดีขอตักเตือนเข้าพเจ้าด้วยต่างคนต่างประวรณาตัวให้เพื่อนตักเตือนเมื่อเวลาที่ทำความผิดพรพะธรรมวินยัย เป็นอันว่ามาออกเป็นศาลแล้วท่านก็เข้าไปเป้าองค์สมเด็จพระจอมไตรถวาวายบังคมแล้วกราบทูลถามว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้จเจริญพระผู้เดียวค่ะในพระศาสนานี้มีธุระกี่อย่างความจริงท่านทราบแต่ว่าเป็นระเบียบเป็นการในการเข้าไปหาครูบาอาจารย์ องค์สมเด็จพระวิชิตามารึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าพิกเวดูก่อนพิสุทลัยที่ขุดดูก่อนวิสุในศาสนานี้มีธุระอยู่สองอย่างคือคันธ์ธุระหนึ่งกับวิปัสสนาธุระอีกหนึ่งธุระในศาสนานี้มีสองอย่างเท่านั้น ไม่ใช่ว่ามีธุระทำมาค้าข,า,ขา,ายทำไร่ท้ายนาไม่มีธุระมีก็คันถาธุระและวิปสัสนาธุระพระมหาบาลย์้ังกราบทูลถามองค์สมเด็จพระพิชิตามานว่าพันตีพระกวาขา่าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข่าคำว่าคันถาธุระเป็นมีอย่างเป็นรรรประการใดพระเจ้าข่าวิปัสนาธุระเป็นอย่าง สมเด็จพระจอมไตรยจึงได้มีพระพุทธดีกาตรัดว่าพิขโคโดกนพิสุธุระนี้คือการเรียนนิกายหนึ่งก็ดีสองนิกายก็ดีจบพระพุทธวจนะคือพระไตรปิฎกก็ดีคำว่านิกายในหมายความหมวดใดหมดหนึ่งก็ดีแล้วสองหมดก็ดีหรือว่าจบพระไตรปิฎกก็ดี ตามสมควรแก่ปัญญาของตนแล้วส่งไว้กล่าวบอกพระพุทธวจนะนั้นชื่อว่าคันธ,ธุระหรือว่ากิจการอันใดของสงฆ์ที่ะพึงมีอยู่ช่วยกันดูแลสมบัติของสงฆ์และช่วยกันทํากิจของสงฆ์อย่างนี้ชื่อว่าคันธ,ธุระส่วนการเริ่มตั้งใจ เป็นการเริ่มความตั้งใจสิ้นและความเสี่อมไวในอัตภาพฟังให้ดีนะเป็นการเริ่มตั้งความสิ้นและความเสี่อมไว้ในอัตภาพยังวิปัสสนาให้เจริญด้วยหนาาแห่งการความติดต่อกัน ถือว่าอาถือเอาพระรหัตของมิสุู้มีความประพฤติดีประพฤติชอบมีความประพฤติคล่องแคลว่วยินดียิ่งแล้วในเสนาสนะสงัดชีอว่าวิปัสนาธุระนี่ความจริงพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจะต้องปฏิบัติในธุระทั้งสองรายการนี้ครบถ้วนนี่เป็นมติของผม และก็ทุกทุกมติที่ท่านนันหลายที่ทํากันมาได้ดีแล้วไม่มีใครเขาแยกตนไปเฉพาะวิปัสนาธุระถ้าอยู่ร่วมกันก็ต้องมีทั้งคันธ,ธุระและวิปัสนาธุระถ้าแยกไปเฉพาะวิปัสนาธุระอย่างเดียวปล่อยให้คนอื่นทําคันธ,ธุระไปด้วยวิปัสนาธุระไปด้วยก็ชื่อว่าเอาเปรียบพระพุทธศาสนา ถือว่ามีกำลังใจแคบขาดวิริยะด้วยว่าขาดการช่วยกันทนูบุรลงพระศาสนาอย่างนี้บรรลุมรผลช้าเพราะว่าการเก็บตัวสงัดมีรงเครียดไม่มีผลเป็นอันว่าแทนที่จะได้บรรลุมรผลการเก็บตัวสงัดอยู่ในที่โดยเฉพาะ สมถะอาจจะดีวิปัสนาอาจจะดีแต่ว่าพอมากระทบเสียงเข้าหน่อยเพียงเท่านั้นก็จะปรากฏว่าความดีคืออา,ารมณ์สังัดของจิตจะสลายตัวไปนี่ผมโดนมาแล้วกับตัวเองอยู่ในป่าช้าแบบสบายสบายอยู่ในป่าสบายเก่งมากจะเข้าจะออกสมาธิหรือว่าฌานสมาบัติเมื่อไรก็ได้ตามความประสงค์ แต่พอเข้ากลุ่มคนเข้าดีเสียงคนเขาจะน,นั่นแหละมันตะเลิดเปิดเปิงไม่รู้ว่าไปทางไหน่ทาทาไหนเป็นอันว่าถ้าเราจะปฏิบัติด,ดีได้ก็ต้องหนึ่งคันธธุระทำด้วยมีปัสนาธุระทำด้วยสมบัติใดอะเป็นสมบัติของระพศาสนาต้องตั้งใจช่วยกันรักษา เว้นจากมิจฉาอาชีวะคือการเลี้ยงจิตที่ไม่ไม่สมควรอันนี้จิตใจจริงเข้าถึงในฐานะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าแท้ทน,นี้เรามากล่าวขึ้นท้า,ทามหาบาลพระมหาบาลยังกล่าวทูลพระองค์สมเด็จพระวิชิตามานว่าพันีพภะกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจผ,จผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าพระองค์บวชแล้วต่อเมื่อทายแก่หมายความว่าบวชไม่ติดกำลังแก่แก่อยู่แบบนี้ไม่สามารถจะบำเพ็ญคันธทุระให้สมบูรณ์บริบูรณ์ได้แต่จากบำเพ็ญวิปัสนาทุระให้สมบูรณ์บริบูรณ์ขอพระองค์ในโปรดพระมหากรุณามีพระมหากุณาแก่ข้าพระพุทธเจ้าโปรดสอนวิปัสนาทุระแก่ข้าพระพุทเธเจ้าโดยเถิดพระผู้ที่อย่าขา เมื่อกราบทูลองค์สมเด็จพระสัมษษสม,มาดังนี้แลษษว้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจิงได้สัตบกตระกรรมฐานแก่พระมหาบาลดังนี้พระศาส,สนาทรงจัดบอกพระกรรมฐานว่าเธอจงปฏิบัติตนในฐานะผู้ไม่ประมาทจ,จึงกระทั่งถึง,งอรหัตผลแก่พระมหาบาล หมายความองสมเด็จพระพิษิตธรมานสอนแบบย่อๆให้หนึ่งให้มีความเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายเป็นทุกข์ถ้าเราไปยึดถือมันร่างกายเป็นอนัตตาขอเธอจงวางภาระในร่างกายเสีย เห็นร่างกายเราก็ดีเห็นร่างกายบุคคลอื่นก็ดีทำความรู้สึกแต่เพียงว่าเห็นเท่านั้นอย่าเอาจิตไปผูกพันในร่างกายของเราและร่างกายของบอคองุคคลอื่นและจงไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยนี่เป็นอนวุวาพระพุทธเจ้าสอนแบบย,อย่อๆเพียงเท่านี้ <c oughs> หลังจากนั้นเธอกลับถวายบังคมลาองค์สมเด็จปจนสีเพื่อจะเข้าไปปฏิบัติในป่า,ดาได้จึงได้แสวงหาบรรดาเพื่อนที่สุดที่จะไปด้วยกันได้ประมาณหกสิรูปเจ้งได้ออกเดินทางพร้อมกันกับเธอทั้งหลายเหล่านั้นระยะการเดินทางเข้าป่าไปไกลประมาณประมาณร้อยยี่สิบโย ถึงบ้านชายแดนหมายความอยู่ในป่าลึกเข้าไปไกลคนไกลคนหมู่ใหญ่แต่ว่าใกล้คนหมู่เล็กเข้าไปถึงบ้านปลายแดนตำบลหนึ่งยิงเข้าไปในหมู่บ้านนั้นพร้อมไปบริหารเข้าไปปฏิบาติในบ้านบรรดาไปชายชนนั้นหลายในบ้านนั้นเห็นวิสุทธันหลายขณะนี้เข้า เมื่อเกิดศรัทธาราสาทะด้วยจริยาวัดของท่านน่ารักน่าเรื่มใสน่าไหวน่าบูชามีจิตปรารถนาใคร่จะบำเพ็ญกุศลกับพระชนานี้ยังได้แต่งอาสนะและมีมนให้นั่งเมื่อถาวายพระตาหารอันปราณีเท่าที่จะพึงทำได้เนี่ขาถามว่าพ็ะคุณเจ้าข่า พระผู้เป็นเจ้าจะไปไหนบรรดาพิสุทธิสงฆ์ทั้งหลายมีพระมหาบาลเป็นหัวหน้าจะได้กล่าวตอบว่าพระอุบาสกพระมบาสิกาทั้งหลายเราจะไปสู่ตามที่มีความผาสุกก็ในบรรดามนุษย์ทั้งหลายบรรดาประชาชนทั้งหลายเหล่านั้นมมีบุคคลผู้มีความรู้ที่เรียกว่าบัณฑิต มีความรู้ว่ารู้สึกอยู่ว่าท่านผู้เจริญท่านหลายเหล่านี้จะสแสวงหาที่จะบรรษายังได้กล่าวรัตนาว่าท่านผู้เจริญภาพระคุณเจา้าทั้งหลายไม่รังเกียจขอได้โปรดอยู่ณนะที่นี้ตลอดปรญสาไตรามาสเถิดพระผู้รับคณะข,าขา้าพเจ้าทั้งหลายจะพึงตั้งอยู่ในสรณะนะ แล้วถือศีลคำว่าสวณมน,นประวัติพึ่งคือถือศรณนาคมสามประการคือตั้งอยู่เคารพในคุณความดีของพระพุทธเจา้าความดีของพระธรรมความดีของพระสงฆ์ที่เราบอกว่าพุทธังธรรมังสังขงังสรนังขฉามิแล้วก็อย่าพาถือศีลให้บริสุทธิ์ ม่บรรดาวีิสุทธิ์ท่านเหลหล่านั้นก็มีความคิดอยู่ว่าถ้าเราได้าอาศัยได้กลุเหล่านี้จะทำการออกจากภพนี้ได้มีกำลังใจของท่านทั้งหมดแต่ท่านไม่ได้คิดไม่ได้คิดอย่างอื่นที่ไปนั่นต้องการอย่างเดียวคือจะต้องการหนีจากภพแห่งการเกิดเพื่อหวังพระนิพพานต้องการอารหารัน เมื่อเห็นเขานิมนต์ก็ดีใจได้รับนิมนต์มรนดาปะชาจนนั่นหลายเห่านั้นรับปฏิญาของท่านนั่นหลายแล้วก็ได้ช่วยกันปัดกวาดวิหารคำว่าวิหารนี่ไม่ใช่วิหารอย่างที่เราสร้างกันเป็นตุกเป็นตึกมันเป็นที่อยู่เฉพาะช่วคราวก็มันดาปิสุทธิ์นั้งหลายที่ไปเจริญสมณธรรมซึ่งมีพระรุ่นก่อน,อนไปอยู่ก่อนแล้วเวลานี้ขาดพระ เขาดีใจจะไปทําที่นั้นให้สะอาดจ,จัดที่อยู่ในกลางคืนไว้จุดหนึ่งแล้วจัดที่อยู่ในกลางวันไว้จุดหนึ่งแล้วก็มอบถวายบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายเหล่านั้นมีท่านมหาบาลเป็นหัวหน้าเข้าไปเป็น,นบาตในบ้านตำบลน,นัน้นเป็นประจําคือมันก็มีที่ไม่มีที่ไหน มันมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่หมู่เดียวเท่านั้นก็ไปอาศัยหมู่บ้านนั้นทรงชีวิตเป็นประจำและในหมู่บ้านนั้นก็มีหมออยู่คนหนึ่งเข้าไปหาบรรดาพระบิณฑษทองท่านหลายและประวารณาว่าข้าแต่ท่านพูดจริญถรรรดาในที่ที่อยู่ของคนมากย่อมมีความไม่ผาสุกอยู่บ้างคือการป่วยไข้ไม่สบาย เม,ม,มื่อความไม่พันไม่พาสุขคือความป่วยไข้ไม่สบ,บายเกิดขึ้นแล้วท่านาังหลายพึงบอกก่เข้าพเจ้าก็เข้าพเจ้าเป็นเพจะทําเพสัจจะไหวถวายเราจัดยามาถวายนี่ต่อไปแล้วก็มาว่าถึงความเพลี่ยนของท่านมหาบานให้กล่าวว่าในวันจำบรรษาพระเทระเริ่มเรียกที่สุดทั้งหลายเรานั้งก็มาพร้อมกัน คือคณะที่ไปนะ่ะท่านเป็นอาวุโสที่สุดแล้วก็ถามว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายท่านทั้งหลายจากให้ไตรามาสนี้น้อมไปด้วยอิธิยาบทอะไรฟังให้ดีนะบรรดาบิสุทั้งหลายเหล่านั้นเรียนตอบกันว่าอยากให้น้อมไปด้วยอิธิยาบทสี เือน,นั่งบ้างยืนบ้างเดินบ้าง,อน,างนอนบ้างเพื่อการเจริญเป็นฐานเพื่อทำลายกิเลสให้เป็นสมุทเฉตระหานองค์สมเด็จพระวิชิตามารทรงตัดว่าย่อมสําเร็จได้โดยอิริยาบทท้งสี่ท่านพระเทระจึงกล่าวกับบรรดาวิสุทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นว่าท่านผู้เมยุทั้งหลาย ก็ข้อนั้นสมควรนะรือพวกเราทั้งหลายควรเป็นผู้ไม่ประมาทไม่ใช่หรือเพราะว่าผู้เราทั้งหลายเรียนพระกรรมฐานมาจากสำนักพระองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่และธรรมดาว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันคนมักอดไม่สามารถจะให้ทรงยินดีได้ สับนี้ฟังยากิดเป็นศัพทไพ่คำของพะบาลี <c oughs> เปอนกล่าวว่าคนมักอวดไม่สามารถจะให้ทรงยินดีได้ก็สแสดงว่าการทําอะไรนั้นจะโอวดอย่าทนองตนอย่าคิดว่าตนดีคนที่จะดีจริงๆต้องจําบาลีไว้ว่าอัจนาโจทยาตาง ถ้พูดตรงนี้ทนานหลายก็คงจำได้ผมพูดทั้งปีปีหลายสิบครั้งว่าจงเตือนได้ตนเองกล่าวโทษโจทย์ความผิดความชั่วของตนเองเป็นสำคัญถ้ามองแต่ความดีความชั่วมันก็จะเลยหัวไปถ้าเล่านั่งมองความชั่วไว้เป็นปกติไว้นั่นก็ชั่วน,นี่ก็เร็วจะได้พยายามแก้ไขความชั่วความเร็วให้สิ้นไป เมื่อความชั่วความเลวไม่ก่อจิตไม่ก่อใจท่านผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ว่าท่านต่อไปท่านกล่าวว่าด้วยว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันคนมีอัจฉิยะาสายงามจำพวกเดียวจะเพิ่งทรงยินดีเพิ่งให้ทรงยินดีได้ที่หมายความว่า พระพะุทธเจ้านะ่ะไม่ยินดีสําหรับคนที่มีความโอ้โอวดแต่ว่าพระพุทธเจ้ายินดีเฉพาะบุคคลที่มีนิสัยงามไม่โอ้โอวดไม่เสียดสีมายกตนข่มท่านไม่ท่านงงตนเห็นตนว่าเลวอยู่ตลอดเวลาคนประเภทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ <c oughs> ต่อไปเรื่องกล่าวว่าก็ขึ้นชื่อว่าอิริยาบทสี เป็นเหมือนเรือนของตัวเองแห่งคนผู้มีความประมาทแล้วขอท่านนั้นหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาเทเถิดท่านผู้มีอายุทั้งหลายลำดับนั้นบรรดาบิสุนั้นหลายก็ถามว่าแล้วก็พระคุณเจ้าจะอยู่ในอิธิยาบทไหนครับพระมหาเถรกล่าวว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายก็ผม จกให้ไตรามาสนี้น้อมร่วมด้วยอิตยาบททั้งสามคือนั่งนอนยืนเอาขอโทษยืนเดินนั่งไม่มีการนอนที่เราเรียกว่าเอสัชิมันดาวิสุทธิทั้งหลายเหล่านั้นก็พากันให้สาธุก,การว่าดีแล้วรเจคาค่าดีมากหรือดีน้อย ก็เป็นอันว่าต้องจบดีแค่แนี้เพราะมองดูเวลามันก็หมดเสร็จแล้ววันพรุ่งนี้ฟังต่อกันใหม่เพราะว่าโอกาสหน้าฟังต่อกันใหม่สําหรับวันนี้ก็ขอบรนดาท่านทั้งหลายผู้สำนับแล้วจงจําปฏิบัติายขอบรนดาพิสูดส์งทั้งหลายประมาณหกสิบสิบรูกนี้ไว้ แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติตามตามสมควรกับความสามารถของท่านสำหรับเรื่องพระเจ้าคุมบาลวันนี้ก็ขอยุติวัตเพียงเท่านี้ <c oughs> ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสัสดี